อ่ะต่อมาข้อที่สามนะครับ เป็นเรื่องธาตุใบ้มาสมบัตินะ เขาบอกธาตุ X มีค่า ไอ อี หนึ่ง น้อยกว่าธาตุที่อยู่ซ้ายและขวา อันนี้เป็นเรื่องค่า ไอ อี หนึ่งแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นข้อยกเว้นที่บอกว่า ไอ อี ไปทางซ้ายไปขวาเนี่ยจะมากขึ้น แต่ยกเว้นหมู่สองจะมากกว่าหมู่สาม หมู่ห้าจะมากกว่าหมู่หก ด้วยการจัดเรียงออร์บิทัลถูกไหมจัดเรียงอิเล็กตรอนในออร์บิทัล งั้นเนี่ยกราฟเป็นอย่างนี้เนี่ย เนี่ยอันนี้สอง สาม สี่ ห้า หก นะ อิเล็กตรอนเป็นอย่างนี้ เอ้ย ค่า ไอ อี เป็นอย่างนี้ งั้นตัวที่น้อยกว่าธาตุซ้ายและขวาก็ต้องเป็นหมู่สามกับหมู่หกถูกไหมครับ เป็นได้สองหมู่นะ ถ้าบอกสารประกอบระหว่างธาตุ X กับโลหะ alkaline earth แปลว่าตัดหมู่สามทิ้ง เพราะว่าหมู่สามกับ alkaline earth คือหมู่สอง หมู่สามกับหมู่สองเป็นโลหะทั้งคู่ มันจะไม่เกิดสารประกอบกัน มันจะกลายเป็นโลหะผสมที่เรียกว่าแอลลอยนั่นเอง งั้นสารประกอบนี้ก็จะตัดหมู่สามทิ้ง ต่อไปต้องเป็นหมู่หกครับ หมู่หกที่มีปรากฏการณ์รอยหยักเนี่ย ไอ อี หนึ่ง หมู่ห้ามากกว่าหมู่หกเนี่ยครับ ก็น่าจะเป็นออกซิเจนกับซัลเฟอร์เท่านั้น เพราะว่าเป็นได้แค่คาบที่สามกับคาบที่สอง คาบสี่มี d ออร์บิทัลแล้วมันจะเกิดการกำบังเนาะ ปรากฏการณ์กำบังทำให้รอยหยักนี้ไม่มีแล้ว แปลว่า X เนี่ยเป็นได้สองธาตุ จากข้อมูลแค่กขอขอเนี่ยบอกได้แค่นี้ บอกไม่ได้ว่าเป็น O หรือเป็น S นะครับ นั้นเราก็ต้องพิจารณามาแบบสองแง่มุมนี้เลย เป็นแก๊สก็จะถูกถ้าเป็นออกซิเจน แต่มันจะผิดถ้าเป็นซัลเฟอร์ เพราะซัลเฟอร์เป็นของแข็งถูกไหมครับ อุณหภูมิห้องนั้นก็ถูกครึ่งผิดครึ่งเนาะ ออกไซด์ของ X เป็นกลาง ออกไซด์ของ X ถ้าออกไซด์ของออกซิเจนก็คือก็เป็นกลาง แต่ถ้าเป็นออกไซด์ของซัลเฟอร์ก็ เอส โอ สอง เอส โอ สาม เป็นกรดถูกไหมก็ถูกครึ่งผิดครึ่งอยู่ดี ออกซิเดชันต่ำสุดและสูงสุดของ X ต่างกันอยู่แปด ถ้าเป็น O นะครับ จะเป็นลบสองกับบวกสอง O เป็นบวกสองได้นะ ถ้าเจอเจอใครครับ ฟลูออรีนไง โอ เอฟ สอง O จะเป็นบวกสอง แต่ถ้าเป็นซัลเฟอร์จะเป็นลบสองกับบวกหก จะเป็นได้ ตั้งแต่ลบสองถึงบวกหกอะนะ ก็ต่างกันอยู่แปด งั้นก็จะถูกถ้าเป็นซัลเฟอร์ แต่จะผิดถ้าเป็นออกซิเจน อันนี้ก็ถูกครึ่งหนึ่งผิดครึ่งหนึ่ง มันจะมีอะไรไหมข้อไหนที่พูดถูกทั้งออกซิเจนซัลเฟอร์นะ ดูดีๆ เมื่อธาตุ X เกิดสารประกอบกับไฮโดรเจน อ่ะ อายกอย่างเป็น โอ ซี แอล สอง หรือ เอส ซี แอล เอส เอฟ หก ก็ได้อะ โอ เอฟ สอง ก็ได้อะเอาตะเกียตัวเมื่อกี้ หมู่เจ็ด โมเลกุลไม่มีขั้ว เขาบอก อันนี้ถ้าเป็นซัลเฟอร์ก็จะไม่มีขั้ว แต่ถ้าเป็นออกซิเจนก็มีขั้ว ก็ไม่ถูก จริงๆ เอส เอฟ หก ก็ก็เกิดได้ เอส เอฟ สี่ ก็มีขั้วเกิดได้ เอส เอฟ สอง ก็เกิดได้ แปลว่าข้อสี่เนี่ยมันผิดเยอะเลย ข้อห้า ไอออนที่เสถียรของ X ก็ได้แก่ออกไซด์กับซัลไฟด์อ่ะ มันหมดแล้วนะหรือข้อนี้มีโอกาสถูกแล้ว จับตัวกับไอออนของ transition ส่วนใหญ่แล้วตกตะกอนจำได้ไหมครับในเรื่องการละลายน้ำเนี่ย ออกไซด์ซัลไฟด์ไฮดรอกไซด์ของ transition จะตกตะกอนงั้นข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนหรือซัลเฟอร์ก็ถูกหมดเลยนะครับ ตอบข้อห้านะโอเคนะได้นะ ไม่ข้อนี้พูดถึงเรื่อง oxidation แล้วก็ข้อนี้ก็พูดถึง oxidation เหมือนกันข้อที่สี่ เขาถามว่าธาตุใดมี oxidation สูงกว่าธาตุใดข้ออื่นเราพูดถึงตัวสูงที่สุดในแต่ละ choice แล้วกัน อันนี้ตัวที่สูงสุดคือ น่าจะเป็นคาร์บอนนะเหล็ก ไทโอไซยาเนตมันจะลบหนึ่ง เหล็กต้องบวกสามนะครับเหล็กบวกสามคาร์บอน ก็บวกเท่าไหร่ครับบวกสี่เต็มที่บวกสามบวกสี่ก็อยู่แถวๆนี้นะคาร์บอนบวกสี่อ่ะสูงสุด โปรเซสอันนี้ ซี เอ็น ก็เป็นบวก คาร์บอนเนี่ยบวกสองไนโตรเจนลบสามถูกไหม แมงกานีสบวกเท่าไหร่ครับแมงกานีสบวกสาม โพแทสเซียมบวกหนึ่งเนาะอันนี้สูงสุดคือแมงกานีสบวกสาม ถัดมาโซเดียมซัลเฟตโซเดียมบวกหนึ่ง โอ ลบสองซัลเฟอร์บวกหกเฮ้ยอันนี้เริ่มเยอะแล้วนะ แอมโมเนียม พี เอฟ หก พี เอฟ หก ต้องประจุลบหนึ่ง แปลว่า P เท่าไหร่ครับ P ต้องบวกห้า พอ F ลบหนึ่งนะแล้วแอมโมเนียมเนี่ยบวกหนึ่งก้อนหลังต้องลบหนึ่งแปลว่า P ต้องบวกห้าก็ยังไม่เท่า S นะ วี เอฟ ห้า ก็ V ก็บวกห้าสรุปแล้วข้อที่เยอะสุดคือข้อสามเพราะซัลเฟอร์ถึงบวกหกเลยนะโอเคนะครับ